ทำหัวหน้าไป นี่เฮ้ยหลานหายเนอะโอ้ตายเลย หามา
เก็บมาเก็บมา
เอาครีมมาเก็บเอาครีมปากแหลมมา เดี๋ยวไล่นี่ใหม่ดิเอานี่ใหม่ก่อนวัด
เดี๋ยวหาฟิวให้เจอกัน
โอ้ยหามาเดี๋ยวจบ
มันไม่มาอยู่แล้ว เดี๋ยว
ไอ้ไฟไม่เข้าหัวเผา ไหนเดี๋ยวพึ่งนี่วัดไหนนั้นวัดด้วยนั้นก่อนดิ
เดี๋ยวผมดูหนึ่งก่อน
เอาอีกแล้ว อันโอมหรือวนเลย
มันเป็นแค่ฟิวนะ นั่นสิแล้วทำไมมันไม่ต่อล่ะ มิเตอร์ผมพังบ่
ไม่รู้
มิเตอร์ผมก็ปกตินะ
เตอร์ไม่ดีมั้ง
ถ้างั้น เว้นละไว้ก่อนนะ
ตัวไหนนี่วะ
เว้นละไว้ก่อนนะ
ไม่รู้หาอย่างนี้
เดี๋ยวเว้นละไว้ก่อน
ไฟมันไม่เข้าไหนไม่เข้านู่นหรอ
วันนี้เขาแกะต่อปะ
ฮะ มึง
เดี๋ยวใจเย็น
ตัวไหนเสียมึงเปลี่ยนเลย จานแกมีเงินเยอะวันนี้
ไม่คือตอนนี้ไอ้สายแดงมันวิ่งมานี่แล้วไงแต่ผมไม่รู้ว่ามันเข้าฟิวไหน
โอ้ย สายจากนู่นมานี่บ่มาไหม
ใช่นี่ไงนี่วิ่งมานี่ผมอยู่นี่
ไม่ไฟมันน่ะมาจากไหน
ก็ไฟมันน่าจะออกมาจากชุดนี้ไง
ฟิวเหรอ ไอ้กูมีอันนี้เปล่าวะรีเลย์
อันนี้ต่อ
เป็น หรือเปล่า
อันนี้ต่อ
เดี๋ยว
เนี่ยแปลกกว่าคนอื่นเนี่ย
มันก็วัดทุกตัวอยากเลย เอาครีมถอดไหมไม่รู้
ใส่ปักไปก่อนซะ
ไปเย็นๆ
ขาก็มี ไม่เกาะไม่เกี่ยวเลย
ไหน ทำงานอยู่
นี่มีไอ้นี่เลยแปลกๆเนี่ยนะ
อย่ามั่ว
เอาจริง
ดู ในคู่มือมันก็มีด้วยคู่มือฟอร์ดอ่ะเปิดดู
ไอ้จริงนี่ผมวัด ตัวนี้ต่อแล้วนะ ตัวนี้ไม่ต่อ
ตัวไหนไม่ตองพี่
นี่ตัวดำนี่แหละที่ผมเห็นแปลกๆเนี่ยตัวแรกเลยอ่ะ
จะดำมาจะฟิวเสียขาดก็ได้
ก็ผมเห็นมันแปลกๆผมถึงเป็นอย่างนี้
เอาลูกปืนล้อไว้มันใส่ เดี๋ยวใส่ลูกปืนล้อก่อนเดี๋ยวไม่ฟังพักก่อน
จะเอาครีมมาบีบก็ไม่ได้ ทำฟิวมาก่อนเนาะ
เราต้องมีไอ้ครีมพลาสติก
จริงๆมันต้องมีไอ้ที่คีบดึงมันเนาะ อันนี้ฟิวตัวใหญ่น่าจะเกี่ยวกับสตาร์ทเนี่ย
เมน อะไรมีสี่ตัวเอง
80 แอมป์ด้วยอันนี้ก็80แอมป์แล้วนี่
8M ไม่ได้
ไม่ใช่น้อยนะ
8M ไม่ได้ใช่หรอก
โอ้โหเลย
ไม่รู้ฟิวขาดไหมนะ
จะเอาใหม่ แต่ผมว่ามันขาดนะเนี่ย ไม่ผิดอ่ะ
ถ้าขาดก็เปลี่ยนยากอะไรรู้
เนี่ย
นี่อะไรฟิว
นี่4แอมป์ 4แอมป์ 4แอมป์ 4แอมป์นี่ยังอยู่หมดเลยนะนี่ ยังเชื่อมหมดเลยมีไอ้นี้ตัวเดียวไม่ได้เชื่อมนะ
ต่อซ้ายดูก่อนไหมเรื่องไงแล้วแต่ ทำเสียเปลี่ยนเลยแต่อย่าไปนี่มัน
มีไหมล่ะ
มีเดี๋ยวให้ไปซื้อพี่อะไร
มาลองมา
ไม่มีต้องไปซื้อเอา
แต่ผมว่าไอ้นี่เลย